ชวนคุยเรื่อง ร้อนๆเลยทีเดียวทำไมรัฐบาลไทย ถึงสอบตกการสื่อสารในวิกฤตความขัดแย้งไทย กัมพูชา เราพลาดตรงไหน เราไม่ฉลาดในจุดใด ทำไมเราถึงเพลี่ยงพล้ำประเทศเล็กๆอย่าง กัมพูชา ไปพูดคุยกับดร.เปรมศิริ ดิลกปรีชากุลในฐานะที่ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสาร และเป็นผู้ก่อตั้งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท สยาม PR คอนซัลแทนท์ เดี๋ยวเราไปสวัสดีดร.เปรมศิริและพูดคุยเรื่องนี้กันเลยค่ะสวัสดีค่ะดร.เปรมศิริค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อยากให้ดร.เปิดมุมมองว่าเหตุการณ์ความขัดแย้งกันระหว่างไทยและกัมพูชาเนี่ยถึงขั้นมีการสู้รบกันบริเวณชายแดนเนี่ยแล้วเราก็ เรียกว่า ดูเหมือนว่าเราจะเพลี่ยงพล้ำในด้านการสื่อสารในภาวะวิกฤตแบบนี้มองว่าวิกฤตด้านการสื่อสารสำหรับรัฐบาลไทยเนี่ย มาจากจุดไหนยังไงบ้างคะเป็นวิกฤตใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็ต้องเรียกว่าสถานการณ์มันเป็นวิกฤตนะคะ แต่ทีเนี้ยในสถานการณ์วิกฤตเนี่ยการสื่อสารก็จะต้องสื่อสารในบริบทที่เป็นวิกฤตเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่เนี้ยปัญหาตอนนี้ที่สิ่งที่เกิดขึ้นมาที่เรามีข้อพิพาทนะคะแล้วก็มีการประทะกันเนี่ย
อืม
ก็ต้องบอกว่า ประชาชนคนไทยเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นห่วงนะคะก็จะสังเกตฮะเห็นว่าในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็จะมักจะบอกว่ารัฐบาลตื่นได้แล้วช้าเกินไปหรือเปล่าทำอะไรอยู่จะมีคำถามเหล่านี้มาค่อนข้างถี่ยิบเลยนะทุกเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จริงๆถ้าพิจารณาจากผลลัพธ์ตรงเนี้ยเราก็จะเห็นว่า
ค่ะ
มีปัญหาแล้ว
อืม
อันนี้มีปัญหาด้านสื่อสารแล้วนะ
ค่ะ
คือสถานการณ์มันวิกฤตแล้วแต่กลายเป็นว่าการสื่อสารของรัฐบาลเนี่ยก็ไปสู่ภาวะวิกฤตอีกเช่นเดียวกัน
โอ้
นะคะแล้วก็ผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยที่เราพลาดไปพลาดโอกาสไปก็คือที่เราถูก เขมรถล่มเข้ามา
อืม
ในจุดที่เป็นพลเรือน ซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ย โดยทางการทูตแล้วเนี่ยโดยทางการสื่อสารแล้วเนี่ยไทยสามารถที่จะ เรียกว่าอะไรคะเรียกว่าฟ้องร้องหรือเรียกร้องหรือชี้ให้เห็นว่าอันนี้เป็นการรุกรานของเขมร
หมายถึงต้องทำทันทีในวันนั้นเลยใช่ไหมคะ
นะคะ ทันที ถูกต้องถูกต้องค่ะ
อ๋อ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยไม่น่าเชื่อนะคะว่ารัฐบาลไทยพลาดโอกาสนี้ และถ้าเราไปพิจารณาถึงสื่อต่างประเทศเนี่ยที่ออกมาจากหลังที่มีการปะทะกันแล้วเนี่ยจะเห็นว่าสื่อจะพูดว่าจะพูดเป็นกลางๆโดยเฉพาะสื่อต่างประเทศนะจะพูดเป็นกลางๆนะคะจะไม่เข้าข้างทั้งเขมรและไทยแต่ภาพที่ปรากฏ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม เพราะเขาอาจจะยังไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงเพราะว่าเขาไม่ได้ฟัง
ใช่เขาไม่ใช่เพราะว่าไอ้สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยมันไม่ใช่สื่ออย่างเป็นทางการ
ความ อืม
มันก็จะสามารถมันก็ไม่ได้เป็นเรียกว่าเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้
ค่ะ
นะคะฉะนั้นข่าวที่ออกมา impression ที่ออกมาเนี่ยไทยพลาดอย่างรุนแรงเลยก็คือการนำเสนอข่าวปะทะกันเนี่ยแต่ว่าเป็นภาพของ F-16 ที่เรายิงออกจากฐานปฏิบัติการแล้วไปถล่มเขา
โอ้
ซึ่งมันก็เป็นการตอกย้ำจุดยืนนะฮะหรือเรียกว่า narrative
อืม
ของทางกัมพูชาเลยก็ว่าได้ว่าเขาต้องการที่จะทำตัวให้เป็นเหยื่อ เพราะอย่างไรก็ตามเนี่ย
อืม
ชุดทั่วโลกเนี่ยเห็นไทยอยู่แล้วว่าไทยเนี่ยใหญ่กว่า มีขีดความสามารถทางด้านการทหารเนี่ยเหนือกว่า
ค่ะ
ในทุกๆด้าน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะว่าอันเนี้ยแค่วันแรกเท่านั้นเองเนี่ยเราก็พลาดการสื่อสารไปแล้ว เราก็พลาดไปแล้วนะคะก็คือแล้วก็มันก็เป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยมาโดยตลอดนะคะแล้วก็สิ่งที่มันปรากฏออกมาแล้วก็ทำให้เกิดความขุ่นเคืองใจในคนไทยก็คือเรื่องของความไม่เป็นเอกภาพ
ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยแนวทางการสื่อสารเนี่ยจะเห็นว่าจะถูก ดำเนินการโดยกองทัพแต่ว่ากองทัพเองเนี่ยสามารถสื่อสารได้แน่นอนก็คือเรื่องของการสู้รบ ใช่ไหมคะการดูแลซึ่งทางกองทัพก็ทำได้อย่างดีแต่
อืม แต่ในเชิงการทูตอะไรต่างๆกองทัพทำให้ไม่ได้
เออ ใช่ ใช่แต่การปะทะ ทางการเมืองใช่ค่ะแล้วก็ความชัยชนะเนี่ยถึงเราจะชนะทางด้าน
อืม
ชายแดนก็ตามนะคะถึงเราจะยึดพื้นที่ได้หมดเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะนะคะ
อืม นั่นน่ะสิคะ
ทุกอย่างมันจะเจรจากลับไปสู่บนโต๊ะอยู่บนโต๊ะการเจรจา
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราด้อยเขาเรียกว่าด้อยประสิทธิภาพในการเจรจาหรือการสื่อสารความกับ
อืม
โลกแล้วเนี่ย
อืม
เรามีโอกาสพลาดได้นะเพราะว่าเราจะเห็นว่า strategy ของทางกัมพูชาเองเนี่ยเขาต้องการที่จะยกระดับนะคะ
ค่ะ
ยกระดับข้อพิพาทนี้เนี่ยขึ้นสู่เวทีนานาชาติ
อืมซึ่งก็ทำ
เขาไม่ต้องการคุยกับเราเพราะเขารู้ว่าคุยกับเราคุยยังไงก็คุยไม่ได้
แล้วเขาทำสำเร็จแล้วด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่เขาเคยทำสำเร็จแล้วตั้งแต่ปราสาทเขาพระวิหารแล้วเขาก็ใช้เกมเดียวเนี้ยซึ่งก็ไม่เข้าใจว่ารัฐบาลไทยทำไมไม่ทันเกม
อ๋อ ไม่ได้ดูเลสไม่ได้มีเลสเติร์นอะไรมา
แล้วทำไม ไม่ ไม่ได้ไม่ทันทางด้านการสื่อสารนะคะซึ่งตรงเนี้ยความเพราะว่ารัฐบาลไทยพยายามจะพูดว่าเราต้องการสันติภาพแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทางฝ่ายกองทัพเนี่ยก็จะบอกเลยว่าเรามีการปะทะกันตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ส่วนนี้เนี่ยเราเสียหายส่วนนี้เราลุกเข้าไปเท่าไหร่ยังไงซึ่งมันเป็นลักษณะการ
อืม ค่ะ อืม
สู้รบการปะทะกันทางทหารจะเห็นว่า ไม่มีภาษาการสื่อสารเขาเรียกว่าไม่มี strategic narrative ก็คือไม่มีกรอบการเล่าเรื่องเลย
อืม
นะคะงั้นวันนี้เนี่ยก็จะขออนุญาตนะคะว่าทำไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยว อาจารย์สอนให้ <laughs> ว่าจะทำอย่างไรนะเพราะว่าก็นั่งดูอยู่ข้างนอกแล้วมีความรู้สึกว่า
ค่ะ อุ้ยแบบรู้สึกแบบเศร้าใจใช่ไหมคะอาจารย์รู้สึกแบบหดหู่
เอ ใช่ ใช่คือมีความรู้สึกว่าทำไม่เป็นหรือไม่อยากจะทำนะคะ
เออนั่นน่ะสิคะมีหลายคนตั้งคำถามนี้ว่าทำไม่เป็นหรือว่าไม่อยากทำ
ใช่ ไม่อยากจะทำตรงนี้น่าสนใจมาก
เป็นไปได้ไหมในประเด็นหลัง
ใช่แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมานะคะก็คือว่าณวันนี้ก็ยังไม่สายและยังต้องทำต่อไปก็จะเห็นว่าในทุกๆเพจทุกๆ commentator อะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็พยายามจะผลักดันให้รัฐบาลเนี่ยทำนะคะ
ไม่แต่ว่าในส่วนที่ว่าเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วเนี่ยพอเรามาทำตอนนี้บางครั้งมันก็เหมือนจะสายไปใช่ไหมคะ
แต่ก็ยังดีกว่าแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไร
ในแง่ประสิทธิผ ลของผลลัพธ์ที่จะออกมา นะ
แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไร นะคะฉะนั้นจุดอันดับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้องมี strategic narrative กรอบการเล่าเรื่องเพราะตอนเนี้ย
อืม
กัมพูชาเขามีกรอบการเล่าเรื่องที่ชัดเจนมากว่าเขาเป็นเหยื่อ
อืม
นะคะเขาถูกกระทำนะทหารเนี่ยเขาถูกแบบถูกควบคุมตัวมาเป็นเชลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ เมื่อวานยังพูดประเด็นนี้อยู่เลยใช่ไหมคะที่
ห่มร้องไห้อ่ะเห็นไหม อ่า
พาผู้ช่วยทูตทหารไปอะว่าเขาเป็นเหยื่อเขาถูกกระทำ
ใช่ใช่ ใช่
เขาถูกลุกลานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นแหละค่ะ ใช่เรายังยิ่งให้ค่ะนั้นอันนี้คือกรอบการเล่าเรื่องของเขา ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่ไปเล่นเกมเขาอยู่แล้วนะคะเกมของเราคืออะไรฮะเกมของเราก็คือว่าเราจะต้องมีความชัดเจน ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย นั้น narrative strategy ของเราก็คือหนึ่งไทยเป็นผู้รักษาสันติภาพในภูมิภาค สองไทยยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศ
อืม
ไทยไม่ใช่ผู้รุกราน
อืม
สามการป้องกันของไทยคือสิทธิอันชอบธรรมในการปกป้องอธิปไตยไม่ใช่การลุกราน
อืม ค่ะ
สามคำนี้จะต้องอยู่ในกรอบนะคะก็คือเป็น strategic narrative แล้วคำสำคัญที่ควรที่จะสื่อสารออกไป
อืม
อันนี้ก็ ฝากเผื่อแฟนเพจด้วยนะว่าเราก็สามารถที่จะช่วยกันพูดได้ ก็คือการที่เราไปต่อว่านางมาลีโน่นนี่นั่นเนี่ยมันไม่ได้เกิดผลอะไรนะคะแต่สิ่งที่เราจะต้องทำให้มันเห็นภาพชัดที่สุดก็คือเราเป็นพี่ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบ
ค่ะ ค่ะ อ่า
แต่ที่เราต้องทำสงครามหรือการปะทะก็คือ
อืม
self defense
อืม
นะคะ
ป้องกันตัวเองนะคะ
เราทำตามใช่เราทำตาม international law นะคะ เป็น unprovoked attack non-aggression แล้วก็ humanitarian safety corridor ก็คือเราไม่ทำลายจุดที่เป็นของพลเรือน นะคะ
อืม
เราห่วงใยในสิทธิหรือแม้แต่มรดกโลกอย่างปราสาทเนี่ยเราก็หยุดนะคะเราไม่เข้าไปทำลาย
ค่ะ
ฉะนั้นกรอบตรงนี้เนี่ยอยากให้รัฐบาลแล้วก็คนไทยเนี่ยช่วยกันนะช่วยกันสื่อสารตรงนี้ออกไปว่าเราเป็นพี่ใหญ่ที่มีความ
ค่ะ แต่ว่าจริงๆ คือคนไทยอยากจะช่วยอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ดูจากบนโลกโซเชียลเนี่ยนะแต่คอนเทนต์นะคะ
อืม
มัน ต้องออกมาจากทางการถูกไหมคะ
นั่นไงคะถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องค่ะอันนี้ก็อันดับที่สองแล้วค่ะพอเราได้ strategic narrative แล้วจุดยืนเราสำคัญพอเราได้จุดยืนปุ๊บเนี่ยศูนย์ข้อมูลค่ะ
อ่า ค่ะ
ศูนย์ข้อมูลที่จะต้องเป็น ทีมไทยแลนด์เป็นหนึ่งเดียวเป็นวันรวบรวมกันก็คือว่า
ค่ะ
เออคือมันจะต้องเป็นทั้งรัฐบาลผู้แทนจากกองทัพแล้วก็กระทรวงต่างประเทศเนี่ย
อืม
ช่วยกันมาระดมอยู่สมองอยู่ในศูนย์ข้อมูลอันนี้ แล้วศูนย์ข้อมูลนี้ทำอะไรคะ อย่างที่ดรนงนาถพูดอะค่ะ ก็คือว่าศูนย์ข้อมูลเนี้ยก็คือผู้ผลิตนะคะ ผู้ผลิตการสื่อสาร
อืม
direction narrative strategy เนี่ยออกไปสู่ชาวโลกสู่คนไทย
อืม
นะคะ ฉะนั้นศูนย์ข้อมูลอันเนี้ยควรทำอะไรบ้าง ควรจะสื่อสารอย่างน้อยวันละ2ครั้ง นะคะ ควรที่จะมีการที่เรียกว่าชี้แจงข่าวที่มันเกิดขึ้นอย่างวันเนี้ยปราสาทตาควายของเราทนถูกยึดหรือเปล่านะคะ มันจะต้องมีภาพที่ชัดเจน
ค่ะ
เช่น มันต้องมีทีม production ขึ้นมาเลยปราสาทตาควายอยู่ตรงไหนนะคะลักษณะการลุกเข้ามาเป็นอย่างไร
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เรามีลักษณะ
อ่า แล้วก็แบบ
พูดเปล่าๆ
คือมันต้องให้เห็นภาพว่าเรา
เราไม่เห็นภาพใช่
เสียเปรียบว่าปราสาทอยู่บนภูเขา
ถูกต้อง ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ทหารเขมร
นั่นแหละ
อยู่ที่สูงกว่าเราอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อันนี้คือการสื่อสารทั้งนั้น
เป็นกราฟิกอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ อันนี้คือการสื่อสารทั้งนั้น ทำไมไม่ทำ
ค่ะ
รัฐบาลไม่มีปัญญาทำใช่ไหมนะคะ มาจ้างสยาม
นั่นสิ
PR ทำก็ได้ ก็ทำให้
<laughs>
นึกออกไหมคะคือมันสามารถระดม
นั่น มีคน มีคนถามเหมือนกันว่าทำไมมี professional เยอะแยะเลยหมายถึงมืออาชีพ
เยอะแยะถูกต้อง
แต่เขาเหมือนไม่ได้ใช้หรือยังไงคะเนี่ยงงกันไปหมดเลย
อันนี้ก็ไม่ทราบอันนี้ก็ไม่ทราบนะคือเมื่อกี้ก็ตั้งคำถามตัวโตๆว่าจงใจหรืออ่อนด้อย อันนี้ไม่รู้ <laughs> ข้อที่สามค่ะ
เหมือนทำเหมือนทำไม่เต็มที่อ่ะเหมือน
ใช่ไม่ได้ทำเลย
ใช่ไหมคะ อ๋อ
ไม่ได้ทำเลย
ไม่ได้ทำเลยใช่ไหม
คือ ไม่ได้ทำเลย เหมือนกับว่าไม่ make a move เลย ไม่ทำอะไรเลยนะคะข้อที่สามนะคะต้องบอกว่าไทยเราเนี่ยเหนือกับกัมพูชาเยอะในเรื่องของสื่อต่างประเทศ
อืม
เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยมี center อยู่ในประเทศไทยทุกสำนัก
สมาคมนะคะต่างประเทศอะไรก็ตั้งอยู่ในบ้านเราด้วยนะ
ทำไม ไม่ใช้ international media อะไรนะคะ
อ่า มีแบบว่าไอ้สโมสรผู้สื่อข่าวต่างประเทศก็อยู่ในบ้านเรา
ใช่ ใช่ ถูกต้องทำไมไม่ใช้ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ใช้ทำไมไม่มีให้สัมภาษณ์พิเศษ
อ่า ค่ะ
CNN BBC CN อัลจาซีรารอยเตอร์
อ๋อ ไม่เห็นไม่เห็นนะคะอันเนี้ยไม่เห็นจริง
อยู่ทุกข่าวใช่อยู่ทุกสำนักไม่ต้องบินไปถึงนิวยอร์กก็ได้อยู่ตรงนี้นะคะเพราะโจนาธานเนี่ยเขาก็อยู่ที่นี่
อืม เอ๊ะหรือไม่ ไม่มี ไม่มีคนพูดภาษาอังกฤษได้หรือไงถามแบบ คำถามสั้นสั้นๆง่าย
คือจริงๆแล้วเนี่ย ในศักยภาพของรัฐบาลไทย
ๆค่ะ
จะทำเนี่ยทำได้อยู่แล้ว
ทำได้อยู่แหละ
แล้วประเทศไทยอ่ะเราไม่มี
กระทรวงต่างประเทศโอ้โหนักเรียนนอกเต็มเติม
ต้อง เราไม่มีการขาดแคลนอะไรเลย
เออมันอยู่ที่สมองมากกว่านะอยู่ที่คิด
ถูกต้อง ใช่ฉะนั้นในเรื่องของ foreign affair พวกนี้มันปล่อยวางไม่ได้เพราะนี่คือการปะทะและสำคัญที่สุดเนี่ยคือความชอบธรรมค่ะ
ค่ะ
คือความชอบธรรมนะคะของเรา
อืม
เพราะปัจตอนนี้เรากำลังถูกยิงจากเขมรว่าเราไม่มีความชอบธรรมเราเป็นพี่ใหญ่เราต้องการลุกลานเราต้องการยึดพื้นที่
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยซึ่งมันน่าเสียดายมากนะคะมันน่าเสียดายมากว่าสิ่งที่เราทำได้แล้วมันไม่ได้ทำเป็นเรื่องยากเลยทำไมเราไม่ทำนะคะตรงนี้แหละค่ะที่จะต้องแก้แล้วต้องรีบแก้ด้วยเพราะดีไม่ดีนะคะถ้าเราจบตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วประเด็นนี้มันถูกยกขึ้นยกระดับขึ้นไปเนี่ยสู่การเจรจาบนโต๊ะเนี่ยแล้วเราเพลี่ยงพล้ำเนี่ย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ มีค่ะก็เดี๋ยวก็มีเจรจาบนโต๊ะอยู่แล้ว
อืมนะคะ
เราไม่รู้ว่าเราเตรียมการถึงไหนเพราะว่าตอนที่ไปที่มาเลเซียที่ไปเจรจาหยุดยิงมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเราก็ เหมือนกับว่าทำงานได้ไม่สำเร็จเท่าที่ควรด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
นั่นแหละค่ะอีกอันหนึ่งนะคะคือในแง่ของการสื่อสารนะคะ
การสื่อสาร
power soft power ทางการสื่อสารเมื่อกี้เราพูดว่าเราใช้ประเด็น ในเรื่องของ international media แล้วเนี่ยตอนนี้เราใช้
ค่ะ
soft power ในการสื่อสาร ก็คือการโปรโมทนะคะเช่นเนี่ยภาพลักษณ์ของทหารไทยทหารไทยเนี่ยมาดูแล ประชาชนอย่างไรทหารไทย treat กับเชลยของกัมพูชาอย่างไรนะคะเชิญสื่อมวลชนอาเซียนเข้ามาดูเลยว่าทหารไทยมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร
ค่ะ ค่ะ อืม
มีความเป็นชายชาติทหารอย่างไรคือต่างเหล่านี้
อันนี้ก็ไม่ทำอีกไม่เห็นเหมือนกันที่ข่าวไม่ออก
อันนี้ไม่เห็นไม่ทำก็แต่เราจะเห็นในโซเชียลมีเดียแต่สิ่งเหล่านี้
เออ
story เหล่านี้มันสามารถยกระดับขึ้นมาในวาระของรัฐบาลได้
อืม ค่ะ
ถูกไหมคะคือรัฐบาลเนี่ยควรที่จะเป็นคนปั้นซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ซะด้วยซ้ำไป
อืม อืม
นะคะอันนี้ก็คือ
ก็ไม่ได้ทำอีกโอ้
ถูกต้องและอีกอันหนึ่งก็คือการสื่อสารกับประชาชนค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงการสื่อสารบนโต๊ะเจรจาการสื่อสารกับต่างชาติเพื่อรักษาความชอบธรรมของเราแล้วเนี่ย สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้เราไม่รู้ว่าเพราะประชาชนเนี่ยนะถ้าเราดูจากโซเชียลมีเดียตกลงหยุดรบกันไหมอ่ะตกลงยังไงอ่ะตกลงเรากลับบ้านได้หรือยัง
อืม ได้หรือเปล่าใช่
แล้วเราอยู่ตรงนี้เราจะปลอดภัยไหมนึกออกไหมคะ
ค่ะ
คือตอนนี้เรามีแต่พูดว่าเราเห็นอกเห็นใจประชาชนนะเราห่วงใยประชาชนแต่การกระทำที่แท้จริงมีหรือเปล่า
อืม
นะคะฉะนั้นเนี่ยก็ข้อเสนอแนะก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยควรที่จะมีหน่วยงานเฉพาะเลยนะคะตอนนี้ไม่รู้ว่าใครทำอยู่นะคะที่ลงไปดูแลไม่ใช่ว่าไปเยี่ยมแล้วก็ไปร้อง
ค่ะ ค่ะ
Happy Birthday ในศูนย์อพยพอะไรแบบเนี้ย
โอ้ อืมอันนั้นภาพที่แย่มาก
ซึ่งมองแล้ว มันไม่ใช่ความรับผิดชอบเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือตรงนี้มันจะต้องใส่ใจนะคะมีการ มีแผนที่จะบอกว่า ประชาชนเนี่ยจะต้องยังไงผู้อพยพจะต้องเป็นยังไงมีไม่ใช่ว่าอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วให้ทหารเป็นคนดูแลทหารก็ รบเหนื่อยแล้วนะคะ
ใช่ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าไหนจะรบไหนจะต้องมาทำสงครามข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆมากมาย
คือ คือ ใช่
ต้องทำไป ในนามรัฐบาลด้วยนะคะหลายเรื่อง
ค่ะ
ใช่ไหมคะคือโอเคสื่อสารเรื่องทหารอันนั้นก็คือต้องทำแหละเขาเรียกว่าสงครามข่าวสารใช่ไหมคะที่ทหารต้องทำแต่นี้ทหารต้องทำแทนรัฐบาลด้วยในบางเรื่องที่เห็นอยู่นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้สุดท้ายเนี่ยนะคะก็คืออีกอันหนึ่งคือภาษาที่เราใช้ก็เห็นว่า
ค่ะ
เรียกอะไรแฟนคลับหรือคนในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็จะสนใจเรื่องนี้มากก็จะเตือนนิดนึงว่าการใช้ภาษาเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะก็คือว่าเมื่อกี้เราบอกแล้วว่า
ค่ะ
strategic narrative ของเราเนี่ยเราอยู่ในกรอบตรงนี้เป็นพี่ใหญ่ฉะนั้นเนี่ยการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงและสร้างความแตกแยกหรือขัดแย้งเนี่ยไม่ควรใช้เช่นขยี้ถล่มล้างบางนะคะให้ใช้คำว่าป้องกันตอบโต้เท่าที่จำเป็นตามหลักมนุษยธรรม
อืมอืม
นะคะคือเราควรจะมีกรอบ
มันเป็นภาษาที่เขาใช้กัน
ใช่ ดูแล้วเราเนี่ยเราแบบเรามีอารยะเราเป็นอารยชนนะคะเราเหนือกว่าเขาจะมาร้องห่มร้องไห้กลางลานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าเราตอบโต้ด้วยภาษาที่มีความรับผิดชอบภาษาที่
อารยากว่า คือ เอาเป็นว่าเขาเถื่อนมาเราอย่าเถื่อนกลับ
เตือนกลับถูกต้อง นะคะอย่าไปขยี้อย่าไปล้างบางอย่าไปอะไรแบบนี้กับเขานะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะอยากจะเรียนถามอาจารย์เปรมศิรินิดนึงค่ะว่าอย่างกรณีของกัมพูชาเนี่ยเขาทำ I.O. ทำ Fake News แล้วก็ คือแม้กระทั่งทางการของเขาคืออย่างโฆษกอย่างที่คนไทยเรียกเขาว่าเจ๊มาลีเนี่ยคุณเราต้องเรียกว่าคุณมาลีเนาะห้ามใช้คำหยาบ นะคะ ก็บอกว่าเขาเนี่ยพูดเท็จอ่ะคืออันนั้นเนี่ย
อืม
แต่มันทำให้เหมือนข่าวสารของเขาออกไปทั่วโลกค่ะในประเด็นนี้เนี่ยคือเราควร
ก็นี่ไงคะถึงว่าถ้าเรามีศูนย์ข้อมูลนะ
ยังไง ค่ะ
เรามีศูนย์ข้อมูลนะคะเราเอามาเปิดโปงเลยว่าตรงไหน fake ตรงไหน fake ตรงไหน fake คือตอนนี้กลายเป็นว่าสิ่งที่เราทำก็คือเราใช้โซเชียลมีเดียตอบโต้กับโซเชียลมีเดีย
อืม
นึกออกไหมคะจริงถ้าเรามี
ค่ะ
official platform เนี่ยที่บอกเลยเพราะว่าเขาเองเนี่ยเขาออกมาอย่างเป็นทางการนะคะในฐานะโฆษกของทหารถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะตอบโต้แล้วก็แก้ได้
ใช่ ใช่ อืม
ก็เห็นกองทัพเริ่มทำแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรช้านิดนึงก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเรามีศูนย์ปฏิบัติการศูนย์ข้อมูลเนี่ยงั้นสื่อมวลชนเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ต้องเข้ามาแล้วบางคนเขาไม่เห็นด้วยซ้ำไปว่าคนนี้เขาโกหกยังไงอ่ะพอศูนย์ข้อมูลแจกข่าวเนี่ยเอ้าตายแล้วเป็นถึงโฆษกของ ทหารนะยังพูดจาไม่ถูกต้องเลย
ค่ะ
อะไรกันบอกว่าไม่มีการยิงหลังจาก มีมติหยุดยิงแล้วเนี่ยรัฐบาลไทยก็มีหลักฐานชัดเจนว่ายิงแต่เธอแถลงว่าไม่ยิงไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ
คืออันนี้มันคือการตอบโต้ทางด้านข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
แต่ควรจะตอบโต้อย่างเป็นทางการและเป็นระบบแล้วก็ควรที่จะมีทิศทางเป็นทิศทางจากรัฐบาลไทยถึงกับนักเล่นนักเคาะทั้งหลายของโซเชียลจะได้มี
อืม อืม
direction ว่าเฮ้ยเราจะไป ตอบโต้เขาอย่างไรนะคะ
อืมค่ะ ในส่วนของภาคเอกชนอย่างตอนนี้ Plan B เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ที่เขาไป เอาแฮชแท็ก Truth from Thailand แล้วก็มีธงชาติไทยขึ้นบริเวณ Times Square ที่มหานครนิวยอร์กเนี่ยอันนี้มองว่าช่วยรัฐบาลได้เยอะไหมคะ
ค่ะ ก็คิดว่าคงจะมีความรู้สึกเหมือนกับพวกเราอะนะคะ
ค่ะ
คืออัดอั้นตันใจ <laughs> นะคะอัดอั้นตันใจแล้วคงจะมีสล็อต
แต่ท่านใจเลยบอกว่าลงมือเองดีกว่านะยอม
ก็ขอคือขอยอมทำอะไรสักอย่างหนึ่งนึกออกไหมคะซึ่งตรงนี้เนี่ยในข้อดีมันก็ดีอะนะคะก็คือว่า
ยอมสละ เออ ค่ะ
เราแสดงให้เห็นว่าเอ้ยคนไทยมีศักยภาพแต่ข้อที่ไม่ดีก็คือว่าจะเห็นว่ามันไร้ทิศทาง
ค่ะ
แล้วไร้พลัง
เออ ค่ะ
เห็นไหมคะ คือจะเห็นว่าทางเขมรเนี่ยเขามาเป็นทางเดียวเลย
อืม ค่ะ
เขามาเป็น strategic narrative ทางเดียวกัน
อืมอืม
ทุกคนเนี่ยพูดออกมาอย่างมีกรอบมีทิศทางเดียวกัน แต่ของเราเนี่ยเนื่องจากเราไม่มีทิศทางไงมันก็ใครอยากจะพูดอะไรใครรู้สึกยังไงใครอัดอั้นตันอุรายังไง
ค่ะ ก็แสดงออกกันมาเต็มๆเลยนะ
ก็จะแสดง ออก
นั่นคือแสดงว่าเราแย่แล้วนะถ้าเห็นลักษณะแบบนี้
ถูกต้อง
งั้นเขมรก็อาจจะเห็นเรื่องความอ่อนด้อยหรือว่าความเพลี่ยงพล้ำของเราในสงครามข่าวสารเขาก็เลยรีบแบบได้ทีแบบรุกสุดๆเลยเพราะฉะนั้น
ตอนนี้เขา
หลังจากนี้ไปแม้ว่า
คงมีความหวังสุดๆเลยนะว่าไอ้ปราสาททั้งหลายทั้งปวงของเขาเนี่ยเขาจะต้องได้คืนมาอย่างแน่นอนเลยเพราะเราอ่อนด้อยขนาดนี้ถูกต้องค่ะ
ค่ะ นั่น งั้นโดยสรุปค่ะฝากรัฐบาลหน่อยนะคะว่าสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างไทยและเขมรเราอาจจะเรียกว่าเป็นการปะทะกันแล้วกันนะปะทะกันสู้รบกันในชายแดนเนี่ยแต่ขณะเดียวกันการทำสงครามข่าวสารเนี่ยนะคะจะต้องยึดหลักอะไรบ้างเพื่อที่เราจะเอาชัยชนะจากสงครามให้ได้เบ็ดเสร็จจริงๆค่ะ
ค่ะ คือจริงๆ ตอนนี้ก็คืออยากให้รัฐบาลเนี่ยใส่ใจนะคะแล้วก็ทุ่มเทให้กับการสื่อสารนะคะในช่วงของการมีข้อพิพาทระหว่างเขมรนะคะโดยเฉพาะการให้ความสำคัญกับกรอบ การเล่าเรื่องนะคะ
อือฮึ
จุดยืนตรงนี้ที่ชัดเจน
ค่ะ
สื่อสารกันเป็นหนึ่งเดียวระหว่างกองทัพรัฐบาลและก็กระทรวงต่างประเทศนะคะแล้วก็ใช้สื่อต่างประเทศให้เป็นประโยชน์ ให้มีซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้คนเข้าถึงคนเนี่ยได้ง่ายนะคะแล้วก็สุดท้ายที่สุดเลยก็คือว่าอย่ามองข้ามว่า เราอะเก่งกว่าเขาไม่จริงนะคะตอนนี้
อืม
เราไม่เก่งกว่าเขาแล้วนะคะเขาเก่งกว่าเราแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยมันยังพอมีเวลาเหลืออยู่นะคะขอให้รัฐบาลเนี่ยคิดถึงประเทศชาติและประชาชนนะคะแล้วก็เริ่มทำการสื่อสารณวันนี้ยังไม่สายเกินไป
ค่ะโดยเฉพาะการคิดถึงประเทศชาติและประชาชนนะคะอันนี้เป็น wording ที่อยากจะทิ้งท้ายไว้นะรัฐบาล
อืม ค่ะ
ควรที่จะมานั่งตรึกตรองดูเพราะว่าตอนนี้ประชาชนมองว่าเอ๊ะ รู้สึกเขาทำเพื่อเราหรือเปล่าเนี่ยหรือทำเพื่อ
ถูก เพื่ออะไร
กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องรีบจัดการในการที่จะสื่อสารเพื่อให้ออกมาเห็นว่าได้ทำเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะแล้วก็ต้องมีความเป็นเอกภาพนะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไปกันแบบไร้ทิศทางอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
อืม
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ